สีแดง
ภาษาอังกฤษว่า
แดง
แดง red
พ่อขอสี
อย่าให้โดนแมงมุมนะ
แมงมุมมันจะ
ใช่ อย่าให้โดนใยแมงมุมนะ เดี๋ยวแมงมุมมันมา
อุ้ย อุ้ย
แม่เกศมาแล้วค่ะ
น้องบัวมาเลยค่ะ
วันนี้แม่เกศกับน้องบัวนะคะ จะมาชวนพัฒนากล้ามเนื้อมือกันค่ะ ส่วนจะพัฒนากล้ามเนื้อมือยังไง ต้องทำยังไงคะ
กดไลค์กด Subscribe ให้แม่แก็บกับน้องบัวด้วยนะคะ
และติดตามแม่เกศกับน้องบัวได้ที่ Facebook Fanpage MommyBua อีกหนึ่งช่องทางนะคะแม่เกศจะใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อมือวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ตะเกียบ ปอมปอม
ที่น้องบัว
หลากสีเลย
จับไว้
เป็นปอมปอมที่น้องบัวเลือกไว้และที่สำคัญที่สุดค่ะ นี่ค่ะ
เป็นรังแมงมุมที่แม่เก็บกับน้องบัว ทำเอาไว้
ใช่ค่ะแม่เกศเอากล่องนะคะ มาห่อด้วยกระดาษสีดำแล้วก็ใช้ไหมพรมนะคะทำเป็นตะข่าย สมมุติให้เป็นรังแมงมุมค่ะ แล้วส่วนปอมปอมแม่เกศก็จะใช้เป็นไข่แมงมุมโดยให้
น้อง บัวซื้อมาเอง
ค่ะ โดยปอมปอมนะคะ สมมุติให้เป็นไข่แมงมุมค่ะ แล้วให้น้องบัวฝึกใช้ตะเกียบคีบปอมปอมออกมาจากรังแมงมุม
เสียงบอล
เอาละงั้นเราไปดูกันเลยว่าน้องบัวทำได้ไหม โอ้โห ไหนเขย่าเขย่าเขย่า โห ไข่แมงมุมเราสีสวยมากเลย ไหนโชว์รังแมงมุมของเราสิ วิได้แล้ว ได้แล้วใส่เลย นี่เอามาใส่ถ้วยเลย แยกสีด้วย อุ้ยอุ้ย น้องบัวได้สีอะไร
สีฟ้า
เย้ น้องบัวได้สีฟ้าหนึ่งอันแล้ว
สีชมพู
พยายามอย่าให้โดนแมงมุมลูก เดี๋ยวแมงมุมมันมา พยายามอย่าให้โดน
เนี่ย
เนี่ย ได้แล้วแยกสีแยกสีถ้วยละอันเลย เอาสีอะไรอีก
พ่อขอสี
อย่าให้โดนแมงมุมนะ
แมงมุมมันจะ
ใช่ อย่าให้โดนใยแมงมุมนะ เดี๋ยวแมงมุมมันมา
อุ้ยแมงมุมกับดินสอ
วิสีอะไรอ่ะอุ้ย หล่นไปเลย มาเอาใหม่เอาใหม่
เอาสีแดง เอาสีแดง
โอ้ยสีอะไรเนี่ย
สีแดง
สีแดง
ขอสีเขียว
ได้น้ำบัวขอสีเขียวเอาเลยอ่ะ
เก็บต้นเก็บ
ไอ้ขี้โกงนี่ แม่เกศจะให้น้องบัวใช้ที่หนีบที่คีบอันนี้นะ มาใส่กระปุกใบเดิมค่ะ งั้นไปดูกันเลยนะคะสีอะไรบอกเพื่อนๆดิ บอกพิงสีอะไรคะ
สีฟ้า
ชบลู
ส้มค่ะ สีแดง
ภาษาอังกฤษว่า
แดง
แดง red
Yellow
น้องบัวอย่าโดนใยแมงมุมดิ purple อุ้ย purple ติดเลยอะ สีอะไร
สีจริงค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากให้แม่เกศทำกิจกรรมอะไร บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย